สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี iDentity V คืนนี้ภูมิใจเสนอ เดี๋ยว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 ทำไมตอนเปิดคลิปคำพูดมันดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้แฮะ เอาละฮะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel วันนี้ผมจะมาเล่น skin ม่วงแจกฟรีของ Wax Artist ให้ทุกคนได้ดูกัน skin นี้มีชื่อ skin ว่าของสะสมใครที่อยากได้แล้วก็จะต้องเดินเส้นทางเต่าให้ถึง 1,528 ก้าวแค่นี้คุณก็จะได้รับ skin ม่วงไปแบบฟรีๆแล้วนั่นเองครับ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของ Wax Artist ที่ทุกคนสามารถได้รับกันแบบฟรีๆนั่นเอง เดี๋ยวเริ่มเกมเรามาเช็คที่ station 1กันก่อนครับ ส่วนทางด้านของรูปร่างหน้าตา skin ก็จะมาในโทนสีน้ำเงินตัดด้วยสีขาวนะก็บอกเลยว่าสวยงามตามฉบับ skin ม่วงแน่นอน ตรงนี้เจอกับนักโบราณวัตถุ Wax Artist ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ อาจจะเล่นแบบเด๋อๆด่าๆนิดนึงนะฮะก็อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งว่ากันนะเอาเป็นว่ามาดู skin ใหม่ว่าควรจะจับจะจองหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็น skin ฟรีนะ ถ้าเกิดเก็บได้ก็ดีครับ น่าจะขึ้นทันอยู่ โอเคสวย ตอนที่เราเดินมาเหมือน station 2จะไม่มีคนนะ น่าจะยังไม่ได้ปิด โอเค เดี๋ยวออกขวาเด้อ เข้าซ้าย ขอ จะบอกว่าขอสักที โดนจะกระหงไฟหง มาใกล้ๆ ขออีกสักทีระยะมันไกลไปนิดนึงว่ะ เดี๋ยวรอร้อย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 แบบนี้บอกเลยว่าหนียากแน่นอน มันจะไม่ cooldown นะ ผมกั้นหน้าต่างก่อน โอ้โอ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 มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมโหแล้วยื้อนานอยู่นะทำไปเล่นไปโอ้ยล็อกเครื่องก่อนทั้งนั้นนะล็อกเครื่องเลยมีแม่เหล็กอยู่ใกล้ๆพิงโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวยึกยักกับมันแป๊บนึงนะไล่มันไปก่อนโอเคดึงได้แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเก้าอี้นะเก้าอี้นั้นวางไม่ได้นะครับเพราะว่าวางเดี๋ยวเขาขึ้นรถไฟอีกงานเข้าอีกเดินยาวๆตอนนี้เราเจอ Mercenary พีเทด Antiquarian แล้วก็นักสำรวจแร่เดี๋ยววางล็อกเครื่องไว้ก่อน Wanted Order ฉายอยู่ที่นอร์ตันเดอร์โอ้ยนี่มันยื้อเล่น phase นะมันยื้อเล่น phase นะ ขอทีนึงขอทีนึงได้หรือเปล่า 80% เดี๋ยวเราล็อกได้นะ ฉี่เข้าจุดๆไปแล้วมานี่มานี่ชอบ OB เหรอ เดี๋ยวเอาคนนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเดินไปผมว่าคนนี้แม่งน่าจะลุกได้ โอ้โหแล้วกดเครื่องไม่ได้มีความเกรงกลัวกันเลย กลัวกันหน่อยก็ได้นี่ hunter เฮ้ย โอ้โห Antiquarian เข้าประตูวับไก่มาหลังบ้านแปลว่าพีเทสอาจจะอยู่ใกล้ๆนะ จ่ายแล้วแดบไปหนึ่งขอหนึ่งแผลสวย ผลล็อก skill แล้วเดี๋ยวเราใช้ Molten Wax ได้นะเป็นแว็กร้อนนะครับ เดี๋ยวขอล็อกหัวมันก่อน ขอล็อกหัวมันก่อนจะโดนดึง จะโดนดึงจะโดนดึง 60% แบมเข้าไป แบม ไฟวิว เปิดโคตรน่าเกลียดไข่แค่ 7% เท่านั้นมานี่ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นมีเครื่องโอ้โหเครื่องสั่นหนักมาก แว็กจะหมดโอ้ my god แว็กหมดแว็กไม่พอ ต้องอุ้ม แล้วมันล็อกเครื่องยังไม่ได้ด้วยนะ น่าจะเสร็จนะเครื่องตรงนี้ มาก็อีกจะรวดกันก่อนครับระหว่างเล่นก็ดู skin กันไปด้วยนะครับ อย่ามีหนึ่งรอบ skin นี้เป็น skin ฟรีนะ ตามหาได้เลยในเส้นทางเต่าครับโอเคล็อกเครื่องได้สวย แต่ว่าผมว่าน่าจะแบบ 80-90 แล้วนะเครื่องอะ มาบ้ามาบ้าพิเทศจะมาเดี๋ยวเราตีประตูวาร์ปมันทิ้งก่อน แบบโอเค ยังไงยังไงล่ะคะอู้พิเทศพิไทย หรือจะเชื่อ ไม่คิดว่าจะมี ล็อกได้อยู่นะเครื่องเมื่อกี้ โอ้โหแล้วก็แบบยื้อสุดไม่ใช่ว่าให้ฉี่มารอตีหรือเปล่าถ้าก็ฉี่มารอตีนี่งานจะเข้าเราได้เหมือนกันนะ โอเคไม่ต้องรีบ โอ้แล้วหูขึ้นด้วยฉี่แน่เลยว่ะทุกคน เดี๋ยวเดินระวังนิดนึงนะ มาไหม ประเด็นคือใช่ฉี่ไหม ไม่มีนะแต่หูมันขึ้นอยู่แป๊บหนึ่งแล้วหายไปแล้ว โอเคเครื่องเสร็จ ตรงนั้นมีคนสั่นเอ้ยมีเครื่องสั่นมีคนสั่นอีก โอเค ฉี่ ถ้าเกิดเราสตันเขาจะสลัดแว็กนะ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เขาจะเข้าประตูวับไกล ต้องล็อกให้ได้นะ จะรีบไปไหนครับจะรีบไปไหนครับแช่แข็งมันก่อนแช่แข็งมันก่อน แว็กขอตีแล้วกันไม่กล้าใช้แว็กร้อนกลัวแบบว่ามัน cooldown เสร็จพอดี เมื่อกี้จะใช้แว็กร้อนกลัวแบบไม่ทันกลัวแบบเปอร์เซ็นต์มันลดพอดี ไปโซนเก้าอี้ตัวเดิมนะ ที่เครื่อง station 1เหลือ2เครื่องกับ3คน เกมออกทรงเสมอนะเกมนี้อยู่ที่ว่าเครื่องเขาจะทันหรือเปล่า ไปครับ นักบวชหญิงกับถ้ารับจ้างไม่เจ็บเด้อ เดินโซนไกลนิดนึง วันนี้ผมไม่ค่อยสบายครับไม่สบายมาหลายวันแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้พากย์แบบ เรือยาวให้ทุกคนได้ฟังนะขออภัยด้วยครับ ก็เลยแบบเล่นไปพูดไปเลยแล้วกันนะ จ่าย Iron Dash มา1วัตเตอร์ไปก่อนเดี๋ยวเราใช้แว็กร้อนนะครับ เป็นแว็กร้อน แล้วเดี๋ยวลองตีดู มานี่มานี่เทเลอร์ช็อกกันไปครับ เครื่องสั่นนะแต่ว่า teleport ผมยังใช้ไม่ได้ดิ เดี๋ยวเราจะไปวางเก้าอี้ไหม ถ้าเกิดเขายังกดอยู่เดี๋ยวเราวางเก้าอี้เลย แต่ถ้าเกิดวางเก้าอี้มีโอกาสเขาลงท่อสูงเพราะว่าเขา ไม่เจ็บนะ เดี๋ยวเราเดินไล่ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดทางด้านของเมอร์ลุกอ่ะเดี๋ยวผมจะเทเข้ามาเครื่องนะ เหลือ2เครื่องแต่ว่าเมื่อกี้เครื่องมันสั่นหนักมากแล้วเขาปล่อยมือแล้วอ่ะ มีกาบินนะ แต่หูมันไม่ขึ้นอ่ะ หูไม่ขึ้นหูไม่ขึ้นจะแอบอยู่ตรงเครื่องแบบแอบแตะหรือเปล่า ผมขอเช็คแบบว่าสุดทางเลยนะ มีหูขึ้นโอเค แอบแตะเครื่องนะโอเคเจอละ ถ้ารับจ้างยังไม่ได้ลุกขึ้นมานะ เดี๋ยวดักหน้านิดนึง เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะ เปิดวาร์ปหรอ ตรงนี้โดนล็อกอยู่ โอเคสวย สวยสวยสวยได้แผลหนึ่งอย่างเงี้ย มาดิ แว็กร้อนร้อนรออยู่ นิดนึง แว็กร้อนร้อนรออยู่ ขอตามเข้าไป ถ้ารับจ้างลุกแล้วเด้อ จ่ายสปาเตอร์จ่ายสปาเตอร์ จะหนีไปไหนมีหมุนเครื่องไม่สั่นนะแต่ว่าเทไปเช็คได้อยู่นะ โอ้แล้วหูไม่มี น่าจะเข้าบ้าน2ชั้นหรือเปล่า ถ้าไม่เจอหูอาจจะต้องกลับไปที่พิเศษเลยนะครับ วิ่งยาวๆ รถไฟจะไปโคราชตดน้ำป้าถึงราชบุรี ไม่มีหูขึ้นเลยนะ แต่ว่าเมอร์เซนอาจจะรื้อกล่องหาไซลิงหรือเปล่า โอ้ย จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยเครื่องก็ไม่สั่นหูก็ไม่มา โอ้แล้ว cooldown เหลือตั้ง60กว่าวิ1นาทีกว่าๆครับ พิเศษยังอยู่ที่เดิมแต่หูไม่มาเลยนะ ผมว่าเขาน่าจะเติมเข็มแน่นอนอะทรงเนี้ย เติมแบบว่าไม่ให้อีกามันขึ้นอะ โอ้ my god โอ้ยหูไม่มา เดินเช็คเด้อ ก็ skin นี้ก็ผมว่าสวยนะแล้วที่แบบมันดีก็คือมันเป็น skin ฟรีครับสีออกน้ำเงินแบบว่าเข้มๆมีจุดบางจุดเป็นเรืองแสงด้วยแล้วก็ตัวที่เป็นร่างหุ่นก็เป็นสีขาวแล้วก็มีเหลือบทองๆนิดนึงนะ มีใครได้ไปแล้วบ้างใครไม่ได้เนี่ยสามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะ โหแล้ว teleport ไม่พอมาดิ เดี๋ยว โอเคเครื่องสั่นนะงั้นเดี๋ยวผมจับพิเศษวางแล้วก็ เดี๋ยวเราเทไปไล่ใกล้ที่สุดแล้วกัน คือเห็นแล้วแหละว่าเขาอยู่ไหนอะแต่ว่า teleport มันยังไม่พร้อมไงถ้าเราเทไปเดี๋ยวพิเศษตรงนี้ก็ลุกอีก ดังนั้นเดี๋ยวจับพิเศษวางก่อน แล้วก็เทไปเครื่องตรงสะพานครับ แค่นั้นเอง ไม่น่ายากไม่ได้ยาก ผมว่าเขาจะเล่นลายบ้านสองชั้น คิดว่านะคิดว่า ถ้าหูขึ้นก็ชัดอะ ตอนนี้หูยังไม่มาเด้อ ฮัลโหลอ้าวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเช็คข้างในก่อนนะถ้าเกิดข้างในไม่มีต้องเช็ครอบขวา เอารอยเท้านะเอารอยเท้านะเอารอยเท้านะ มาเดเดมาเดเดเขาไม่ช่วยไม่ทันอยู่แล้วครับ ประเด็นคือเราจะเก็บเขาทันก่อนลงท่อหรือเปล่า ท่อหลังบ้านไม่มี ไปจ้า จ่ายสปัตเตอร์สปัตเตอร์สปัตยาสปัตยาสปัตเตอร์สปัตเตอร์สปัตเตอร์สปัตยา ไปไหนจะหนีไปไหน อุ้ยนี่ไงมันใช้เข็มจริงด้วย มันใช้เข็มจริงด้วยไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันแสบ มันหิว99ไว้ อย่างแสบคนแสบแสบต้องมานี่ เอาละฮะก็เป็นเกม4ของ Wax Artist นะฮะกับ skin ใหม่ล่าสุดของสะสมนะใครที่อยากได้ก็เดินเส้นทางเต่าไปถึง 1,528 ก้าวนั่นเองฮะก็จะได้รับไปแบบฟรีๆแล้วนั่นเอง